อยากทำประกันสุขภาพและเราจะต้องตรวจสุขภาพหรือเปล่า โดยปกติแล้วนะผมในการทำประกันสุขภาพเนี่ยเราจะต้องมีการแถลง ซึ่งบริษัทเนี่ยจะยึดหลักสุจริตอย่างยิ่งนะครับผมนั่นก็คือให้เราเนี่ยแถลงข้อมูลความจริงนะผมว่าเราเนี่ยเคยมีการเจ็บป่วยอะไรบ้างนะผมตาม list ที่บริษัทกำหนดนะครับผมถ้าเกิดเราเนี่ยแถลงความจริงนะครับผมและเราเนี่ยไม่เคยเป็นโรคไม่เคยเข้ารับการรักษาใดๆเลยนะครับผมบริษัทจะอนุมัติกรมธรรม์เนี่ยผ่านอย่างแน่นอนโดยที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับผมแต่บางคนนะผมคนที่เคยมีโรคมาก่อนแล้วเนี่ยและได้แถลงความจริงเข้าไปให้กับบริษัทนะครับผมบริษัทเนี่ยมักจะขอประวัติการรักษาของเรานะครับผมและบางเคสเนี่ยก็จะขอให้เราเนี่ยตรวจสุขภาพเพิ่มเติมด้วยนะครับผมว่าเราเนี่ยมีสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมบริษัทก็จะไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะรับเราหรือจะรับเราแบบติดสลักหลังมีเงื่อนไขว่าจะไม่คุ้มครองโรคที่เกิดขึ้นมาก่อนทำกรมธรรม์หรือว่าจะไม่รับเราเลยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือเราเนี่ยควรจะทำประกันสุขภาพไว้ในวันที่เราแข็งแรงไม่มีโรคอะไรเลยเนี่ยก่อนนะครับผมจะได้รับการอนุมัติได้อย่างรวดเร็วและกรมธรรม์เราเราจะสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลยนั่นเองนะครับผม